เราไปดูรอบๆรถกันก่อนขึ้นรถ
โอ้ยางยางอย่างสวยนะฮะ Bridgestone คือยางนี่ใช้ยาวๆนะฮะ แล้วก็ ลากพ่วงเลยด้วยนะ
รักพวงได้รักหนูได้ไหม <laughs> ยังยังจะเล่น
ค่าตัวเท่าไหร่ครับน้ำฝนคันนี้
ค่าตัวคันนี้
พันห้า โอ้ไม่ใช่แล้ว
หมายหมายถึงอะไร
ค่าตัวค่าตัวรถครับ
อ๋อ สอง สองกว่าค่ะสองเกือบสามนิดๆนะคะ
อืม
คันนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อหนูได้เลยหนู เริ่มแล้วเริ่มสิมาขายเองแล้ว
ค่าค่าตัวเท่าไหร่
สองล้านเก้าสี่ใช่ไหม คันนี้ สองเก้าสี่ไหม
สองเก้าสี่
ใช่สองเก้าสี่ ค่ะถามมาแล้วก็ลืมนะ <laughs> ต้องลองก่อนนะเพราะว่าอาจจะจองกับยโสเลยก็ได้
เออ
อุ้ยถังน้ำมัน
นะครับตัว ตัวถังน้ำไฮดรอลิก จะมีตัวนี้ ผมวัดบอกด้วยนะ กับถังน้ำมัน
ถังน้ำมันเท่าหนูเลย
ใหญ่ๆ
นอนนอนนอนได้เลยนะในนี้อ่ะ
อืม
ถังน้ำมันเท่าหนูเลย ใหญ่มาก
ไปไปขับกันเลยนะฝนไปขึ้นรถ
ครั้งแรกเลยนะ
สภาพยางสวยเลยนะฮะ ขอดูพื้นดำหน่อยครับ ขอดูพื้นดำหน่อยครับ
ขอดูขึ้น อุ้ยเย็นมากเลยอ่ะ
อืม
อืมอืม
แอร์ฉ่ำมากเลยครับเปิดประตูมาเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เหยียบคลัตช์แล้วก็เปิด พี โอ ตัวแรกนะ
เด้งดีจังเลย
ดูดำดูดำหน่อย
ตอนแรก
ใช่ ดึง พอแล้ว ดึงดำหน่อย ชี้ นี่ครับพื้นดำยังดูดีอยู่เลยอ่ะ สียังไม่สียังไม่ลอกออกหมดเลย โหนี่รถมือสองหรือรถใหม่เนี่ย <laughs> เออทุกคนก็ดูกันเอาเองนะฮะสภาพเป็นไง เราซื้อรถมือสองคุ้มหรือเปล่านะครับได้สภาพแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวลองไปขับกันดูฮะทุกคน ไปตากแอร์ดีกว่า
โอ้
โอ้แบบเย็น หารถแบบเย็นนะ
คือบอกมันสูงจังวะปรับไหมก่อน
ปรับเบาะพอดีไหม
เดี๋ยวไป
อ่ะเดี๋ยวขับรถทัวร์บริษัทเอาดำลง
อืม
ปิดเกียร์ฝากหรอบอก
ดีแล้ว
ชึบ ดำลงดำลง
ร้อนมาก <laughs> ร้อนมาก
กดเบรกมือ
กดอยู่แป๊บนึงดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ชุดขับรถเซ็กซี่ยังเลยครับ
ไม่มันร้อนจริงๆ ให้จิบหอนอยู่ข้างล่างบอกโดนนึง
ร้อนนะขนาดฝนตกเนี่ย
โอ้โหเห็นนม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บริษัท เค ยู เอ็ม Copper ชลบุรีค่ะอุ้ยกระแดะอีกอยู่
ชลบุรีนะครับ
เดี๋ยวขอถอดแอร์ก่อนได้ปะ
เราอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ
อ่า
กับบริษัท เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองครับดูครับโอ้โห เรือกันไม่หวั่นไม่ไหวฮะ
ถ้าจองคันนี้ แถมโซเฟอร์ด้วย
เอาลองดูดิจะติดใจหรือเปล่านะครับคนจะชอบไหม
เอา ถ้าติดใจเนี่ย ใช่
ถ้ามีงานวิ่งสิบล้อเนี่ยน่าจะออกเนาะออกไปวิ่งสักคันเนาะ น่าจะรายได้ดีอยู่เนี่ย
ใช่เอายกล้อไหม
ไปฮะเอากระจกลง คนถ่ายคลิป
ร้อนนะ
ไปเกียร์สองไปเลยมันช้า
เดี๋ยวดิใจเย็น ร้อนจัด
อ่าทัวร์บริษัทดูครับดูฮะรถที่จอดนี่ยังโสดนะครับทุกคน
ทัวร์บริษัท ยังโสดคนก็โสด
คนขับโสดไหมครับ
โสดค่ะ
เฮ้ย หวานเจี๊ยบมีวิวภูเขาข้างหลังร้านด้วย
โสดค่ะ
อย่างสวย
เบาะเด้งมาก
เบาะนุ่มไหมครับ
นุ่ม
นุ่ม โอ้
แล้วพาทัวร์บริษัท
อันนี้ก็หวานเจี๊ยบจริงฮะ
โอ้ยแล้วข้ามหาหัวเกียร์อยู่ไหมเขาหัน
ต้องเอาหัวเกียร์อยู่บ้านมาใส่เหรอคน
แม่นหันอยู่หัวเกียร์อยู่บ้านดึงเลย
อืม
อันนี้นะข้ามหาอยู่หันเนี่ย
ถ้าเป็นหัวเกียร์อยู่บ้านนี่เขาง่ายแล้วเนาะ
เกียร์สาม
เพราะว่าหัวยาว
เดี๋ยวพาทัวร์ไปด้านหลังด้วย
คันนี้ก็ยังโสดนะครับ เดี๋ยวน้ำฝนลองขับดู
ใช่
เข้าท่าหรือเปล่านะครับ
ต้องลอง
สามชาสามชาหน่อยดิ
มาได้ มาได้
<laughs> สามชา
ยังยังไม่ชินกับรถเลย เบาะก็เด้งเด้ง
บอกก็เด้งเด้ง
เย็นมากไม่อยากลงจากรถเลยได้ไหม ถ่ายอยู่นี่แหละเล่นทุกรถแล้วก็แบบสตาร์ททุกคันเลย
จะได้ฉ่ำๆ
ใช่ เราก็ฉ่ำนะ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูดัมลากลูกนะครับทุกคน
ให้หนูขับเหรอ
สวยๆเลย จอด
อุ้ยอ้อม
ไงบ้างไปกลับรถไปกลับรถนู่นก็ได้
กลับรถดิ เราต้องลองให้คุ้มสิ
เนี่ยครับทุกคน ตลอดทางเราจะเห็นรถบรรทุกจอด
เยอะมาก
ไปเรื่อยๆนะฮะ
ใหญ่มากใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมครับทุกคน
ใหญ่ไหม
รถบรรทุกรถบรรทุกใหญ่เนาะ
ขาวไหม ดูดิ ขาวไหม
ขาวครับ
อ๋อขาว
<laughs> มีพื้นเรียบด้วยฮะ อันนี้ติดจองแล้วก็ มีขายนะฮะ ข้างหลังนะครับทุกคนด้านนี้จะติดจองหมดเลยนะลูกค้าที่มาจองไว้นะครับรอวันมารับรถ เยอะมากอะแล้วก็ที่จอดจองไม่พอก็ต้องไปจอดกับที่ขายอีก ฝนจะถอยเหรอ
ลองถอยดูดิ อ่า แต่มันต้องเข้าสุดอะ ยังไม่ยังไม่เข้า
ยังไม่ติด อ่าติดแล้ว
ยังเมื่อกี้ยังไม่ติด ไม่เห็นวะ
ถ้าทาทางเหรอ คือทาทางแท้ ให้ยโสมาหอดชลบุรี
เล่นอย่างเดียว
แล้วก็มาเล่นรถเขาอีก อย่าไปเหยียบรถเก๋งเขานะ เป็นไงบ้างครับน้ำฝนคันนี้
แอร์เย็นมาก <laughs> ขนาดนั้น
เออ
แอร์เย็นมาก
แอร์ฉ่ำมากอะแล้วก็ภายในนะครับทุกคนภายในอย่างสวยเลยนะ ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะออกรถนะครับ มาติดต่อกับบริษัทได้นะปรึกษาได้นะครับว่าเราสามารถออกรถได้หรือเปล่าแล้วก็รถสภาพนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะว่ามือหนึ่งมือสองอะไรคุ้มกว่ากันราคาเท่าไหร่นะครับ
ใช่ ตาดำแล้วอะตอน
ผมว่าสภาพนี้ก็สวยนะ
ขอเล่นก่อนได้ไหม
อีสุสามหกศูนย์ น้ำฝนจะออกรถไปวิ่งขี้ไก่ <laughs> พวกบางงามมึงเลยไปหลินขี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดอะไรนิดหน่อย <laughs> ก็ถูกใจนะคันนี้
ไปจอดนู่นเหรอ
แต่เนี้ย แต่เนี้ยดูสิ ขันสมมติว่าขันฝ่าวอีดีเนี่ยหาบ่เห็นเนี่ยแนวมันมักของยาวของนี่เนาะ
อืม
ธรรมดาแหละอันนี้มันมันก็ยังอยู่
เดี๋ยวต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่ เป็นไงบ้างคะทุกคน ขาวไหม
อืม
เรียงกันเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าฝนจะเอาคันไหนเดี๋ยวไปลองอีกคันต่อไปก่อนถ้าถูกใจคันไหนจองแน่นอน
โอเคครับ
บอกเลย เอฟ ซี อ่า
คันนี้เออ
สนใจก็ สปอนเซอร์เข้าได้นะ
คันนี้ผ่านไหม
คันนี้ผ่านนะ ผ่านที่แบบผ่านของโคตรโคตรผ่านเลยก็คือแอร์ <laughs> ทำให้แบบเย็นมากฉ่ำมาก
แอร์เย็นมากครับ
เกียร์ก็เกียร์ก็โอเค
อันนี้เรื่องจริงครับ
เหมือนเหมือนรถใหม่นะนี่ดูสิ ช่องเก็บของก็มี นี่ กันที่กันเดด มีหมดเลยไฟทุกอย่างกว้างมากข้างหลังกว้างมากเดี๋ยวจะไปให้ดู มันกว้างอีดีมันนอนได้พอ ไม่ยอมบอกกัน มันนอนได้พอ ดูสิเออ ดูสิ สามารถนอนได้เลยค่ะถ้าไปถ้าไปแบบว่า อ่าค้างคืนใช่ไหมแบบ โอ๊ย ขนาดคนสูงอะนี่ เป็นคนที่ตัวสูงมากๆเลย
อืม
ยาวมากดูสิ สำหรับคนที่ตัวสูงก็ไม่ต้องปวดขาไม่ต้องอะไรนะคะเหยียดอยากเหยียดตรงเลยเลยเหยียดยาวเลยเลย <laughs> เหยียดยาวเลยเลย อันนี้ก็คือหาแนวเล่นในรถนะบ่อยากลงมันเย็น <laughs> มันเย็นมากค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ ติดต่อจากช่องน้ำฝนได้นะคะบางทีถ้าติดต่อมาช้าน้ำฝนอาจจะจองคันนี้แล้วก็เอากลับบ้านด้วยเลยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำฝนดั้มซิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อไปค่ะ